สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องจ๋าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมาสอนหาเหรียญฟรีในเกม IMVU กันนะคะ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามน้องจ๋าด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เข้าเกมเลยค่ะ เข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เลื่อนค่ะ เลื่อนค่ะ จะมีฟรีค่ะ คำว่าฟรีแล้วก็มีเหรียญจะบอกหาเหรียญฟรีตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ กิจกรรมที่เขาให้ทำ ก็จะมีเนี่ยค่ะที่ทำง่าย สปินนี่ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็หมุนค่ะ จะทำได้วันละครั้งนะคะ ได้ห้าสิบเหรียญนะคะ วันนี้ โอเค แล้วก็จะมีอันนี้ดูวิดีโอนะคะ ถ้าดูวิดีโอ
또 물보 라를 일으켜 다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  또 물보라를 일으켜 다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  또 물보라를 일으켜.
เนี่ยค่ะ ถ้าเราดูจบนะคะ มันก็จะได้เหรียญนะคะ ดูจบกดออกเลยค่ะ ไม่ต้องดาวน์โหลด ดูนะคะ กดเข้ามาตรงข้อความนะคะ เนี่ยค่ะ ตะกี้เราดูวิดีโอไปใช่ไหมคะ เราก็จะได้ห้าสิบเหรียญนะคะ ตอนแรกก็ดู ดูตอนแรก วิดีโอแรกได้สิบเหรียญ วิดีโอที่สองได้ห้าสิบเหรียญนะคะ เราก็กดมันจะให้ดูวิดีโอเรื่อยๆอะค่ะ เราก็กด กดดูได้เรื่อยๆอะค่ะ จนกว่ามัน มันจะบอกว่าไม่มีวิดีโอให้ดูแล้วนะคะ เขาก็ดูวันถัดไป แต่ถ้าหมุนสปรินต์ก็คือหมุนได้วันละครั้งนะคะ ขอดูตัวนี้ว่าจะได้เหรียญกี่เหรียญนะคะ ดูเสร็จเราก็กากบาทออกไปเลยค่ะ เราก็กดโอเคนะคะ ก็จะไปดูว่าเราจะได้เหรียญเพิ่มไหมคะ ไม่ใช่กดผิด นี่ไม่ใช่ ก็กดเข้ามาที่ข้อความนะคะ ตัวนี้มันให้สิบเหรียญนะคะ ตะกี้ เหรียญเราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ไปดูเหรียญของเราเลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบหกเหรียญนะคะ ลองไปดูวิดีโออีกครั้งนะคะ ว่าจะได้เพิ่มไหมคะ ห้าร้อยห้า ห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ไปดูวิดีโอใหม่อีกครั้งค่ะ
Wow. Yes. No, no, no.
อันนี้เราก็ดูจนจบแล้วนะคะ ตอนแรกมันมีเหรียญเท่าไหร่นะ ห้าหกหก ใช่ไหมคะ กดออกค่ะ กดโอเคนะคะ กดไปหน้าแรกเลยค่ะ กดที่ข้อความนะคะ กดดูเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะได้สิบเหรียญนะคะ ลองกดไปดูที่เหรียญเราค่ะว่าเราได้จริงหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหกเหรียญนะคะ ต่อมา คืออันนี้น้องสาวก็ไม่ค่อยได้เข้า จะเข้าประมาณสองอันนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ โหลด เลื่อนอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะเนี่ย ลองกดดูจะเป็นให้เราติดตั้งแอปนะคะ ตัวเนี้ย แต่น้องจ๋าก็จะไม่ติดตั้งนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ จะเป็นการทำแบบสำรวจนะคะ แต่นี้ก็ยังไม่เคยทำนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองทำดูแล้วกันนะคะ ก็จะมีประมาณ เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เอ่อ ช้อยที่เราเลือกให้เราทำนะคะ ส่วนถ้าเป็นไอ้สีขาวๆแบบเนี้ยเบลอๆคือกดเข้าไม่ได้นะคะ แต่ของบางคนก็เต็มอยู่ ส่วนมากน้องจ๋าก็จะชอบดูวิดีโอเนี่ยค่ะ มันดูวิดีโอพวกนี้คือมันจะได้เหรียญง่ายใช่ไหมคะ แล้วก็ดูดูไป ได้น้อยแต่ก็ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราดูว่าจะได้กี่เหรียญโอเคตะกี้น่าจะไม่ได้นะคะ ตะกี้น่าจะไม่ได้ เพราะว่าน่าจะ อ่า อ่า โอนโหลดมาให้เราช้าหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะได้แหละ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คงจะได้นะคะ คลิปนี้ก็จะมาสอนหาเหรียญเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ